คำว่าบาลากัน ครูรู้ว่าทุกคนเคยคงเคยได้ยิน ถ้าคนที่อยู่ในประเทศอิสราเอลจะรู้ว่าบาลากันเนี่ยมันหมายความว่าอะไร แล้วครูรู้ว่าทุกคนนะเคยใช้คำพูดนี้ แต่บางทียังไม่เข้าใจเลยว่าไอ้คำว่าบาลากันเนี่ย มันหมายความว่าอะไรจริงๆ มันมีความหมายอย่างไร กับภาษาไทย สวัสดีค่ะ ครูอามี่ Easy Hebrew นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน คำที่จะแต่งประโยคจากประโยคคำว่าบาลากัน ไอ้คำว่าบาลากันเนี่ยเราจะใช้ตอนไหน เราจะพูดอย่างไร ทีนี้ ครูขอยกประโยค ประโยคแรกก่อน ถ้าครูจะพูดคำว่าว่าบาลากันคืออะไร ความบาลากันมันคือวุ่นวาย เขาก็พูดเขาจะเขาจะพูดว่า เขาอะ ทำเรื่องวุ่นวาย วัวเซบาลากันวัวเซวัวเซก็คือทำนะคะทำวัวเซบาลากัน ก็คือเขาอะทำอะไรให้มันวุ่นวาย ทีนี้ถ้าเราจะพูดตรงหน้างาน ถ้าเราไปเจอสถานการณ์แบบอะไรก็ไม่รู้ยุ่งไปหมด แล้วก็อะไรก็เลอะเทอะไปหมด เราสามารถที่จะพูดว่า ลามาโกลกาบาลากัน ลามาโกลกาบาลากัน ลามาก็คืออะไร โกลกาก็คือ วุ่นวายอย่างนี้ดีกว่า วุ่นวายเยอะอะไรประมาณนี้ ก็คือเราจะพูดทำนองว่า อะไรมันมันมันวุ่นวายขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ลามาบาลากัน เราก็จะใช้คำพูดตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่แบบบางทีครูคิดว่า หลายคนอาจจะเจอได้ จะเคยเจอนายจ้างพูดหรือว่าหัวหน้าพูดว่า บาลากันกระโดลบาลากันกระโดลคำว่าบาลากันกระโดลก็คือวุ่นวายมากวุ่นวายมากก็คืองานอาจจะไม่ได้อยู่ในหน้างานที่ดี หรืออาจจะแบบว่าทำงานที่เขาสั่งมาแล้วมันมันไม่เป็นอย่างที่เขา อยากจะได้ หรือว่าบางทีแล้ว เขาสั่งอีกอย่าง เราทำอีกอย่างอะไรประมาณนี้เขาก็จะบอกว่า บาลากันกระโดดบาลากันกระโดดคือรวมๆไปแล้วก็คือทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไร หรือถ้าเกิดคนที่มีลูกถ้าลูกเล่นของเล่นแล้วมันเต็มไปห้องเลยนะเราก็จะบอกว่า ลามาโกลกาบาลากันลามาโกลกาบาลากันไอ้โกลกานี่ก็คือมันบอกว่า ทำไมมัน วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะคะนะคะคำว่าบาลากันไอ้บาลากันเนี่ยมันก็จะเหมือนคำแสลงแสลงก็ได้ ถ้าจะใช้พูดพูดคำว่าแสลงเหมือนการคุยคำคำขึ้นมาบางทีเราก็เห็นคนวุ่นวายถนน มีคน รถจอดอยู่รถชนกันอยู่แล้วตำรวจมาคนมุงอะไรเงี้ยเราก็จะพูดว่า เอมาบาลากัน มาบาลากันเราก็จะถามคนนั้นคนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอประมาณนี้ประโยคนี้เราก็ใช้ได้นะคะคำว่าบาลากัน เป็นไงบ้างคะ วันนี้ประโยคตรงนี้ครูคิดว่าคนเคยได้ยิน ครูอามี่รู้ว่าทุกคนจะต้องได้ยินและทุกคนก็คงได้ใช้แล้ว มันไม่ยากคราวนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าไอ้คำพูดว่าบาลกันเนี่ยเราควรจะมามาเชื่อมประโยคกับตรงไหน เราจะพูดตอนไหน เราจะใช้เมื่อไหร่ ไม่ใช่ว่า นายจ้างพูดหรือว่าตัวเองอยากพูดบาลกัน เราจะต้องรู้ว่าคำว่าบาลกันความหมายของมันเนี่ยเราควรจะมาประกอบประโยคและเราควรจะสื่อสารไปในด้านไหน นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ ไปฝึกดูไปลองตั้งประโยคดูว่าเราต้องการใช้คำพูดไอ้บาลกันเนี่ยกับประโยคตัวไหน เราอยากจะใช้คำพูดไอ้บาลกันนี้กับใครนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาลองดูซิว่าใคร พูดได้แล้ว ถ้าใครพูดได้แล้วช่วยกรุณาคอมเมนต์ข้างล่างคลิปด้วยนะว่าอ๋อผมเข้าใจหนูเข้าใจแล้วว่าคำบาลกันคืออะไรนะคะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงก็รบกวนช่วยแบ่งช่วยแชร์เพื่อแบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามครูได้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย